สวัสดีครับพ่อมีพี่น้องป้องปลายสู่ผู้สู่คนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้พาทีมงานมาขนของครับผมขน อุปกรณ์ไฟแสงสี แล้วก็เวทีครับนี่ครับ พร้อมที่จะกลับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนี่ครับ มีแต่ขนกับขนครับช่วงนี้ ไปงานย่ำได บริวารสิได้ขนจักเถื่อ บ่ขนจักเถื่อนี่ขนอย่างเดียวครับนี่ขน บ่ขนขึ้นกับขนลงบ่ขนหน่อยกับขนหลายนะครับก็นั่งขนนี่ครับ เตรียมความพร้อมกลับสู่บ้านพัก ถึงมาเฮา กำลังขนของกันครับนี่ครับ ส่วนใดมันเกินเก่ากลับมา เพราะว่าอยู่บ้านแพร่พาวนี่มัน สถานที่เริ่มแคบไปเรื่อยแล้วครับเข้ากับขนมาเรื่อยๆครับ สิ่งใดที่เฮาบ่ใส่เฮาก็ขนกลับมา สิ่งใดที่เฮาเอาเฮาก็ขนกลับไปนี่ครับ กำลังขน ครับข้านเวที แป้น ทีมงานเฮากำลัง มาเฮาทีมงานเฮา บอกว่าทำงานอยู่ว่าซั่นดิ ทำงานก่อนว่าซั่น
แต่ว่าหายไงก็ว่า
ใส่ในร่างไว้เขานี่
เครื่องอันเฮ็ดอีหยังวะ
ร่างได้ล่ะ
ให้ร่างผาเฮาเลยร่างผามาเฮาไปน้ำเนี่ย
ก็ว่าเครื่องล้างอันนี้มัน ล้างโปรแกรมตัวนี้
ครับ เตรียมความพร้อมกลับสู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์มาแล้วก็ ทำการสอบแล้วครับนอกกับไปพอดีประมาณเฮาก็สิเดินทางจากนี้3 โมงเช้า
พันหนึ่ง
ก็จะถึงประมาณบ่ายหนึ่งหรือ
มึงอยู่สูงอยู่บ่
เที่ยงบ่ายหนึ่งนี่แหละครับเป็นอย่างช้าบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับก็พอดีเฮาก็ไป ตั้งระบบเครื่องเสียงให้เขาสอบนะครับเนาะครับนี่ครับอาจารย์เต๋าก็มาแล้วตื่นแต่เช้ากินข้าวตะดึกครับ ตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับทีมงานเฮาก็ต้องตื่นแต่เช้าครับตื่นแต่เช้า จังไรเบียกหลายอาจารย์ขาว ตอนนี้บ่ได้มาแล้วครับไปขุดกุจีอยู่ว่าซั่นไปนํไปขุดกุจีมาตำว่าซั่น มาตำห่อข้าวกินกับข้าวเหนียวครับ กลับบ้านพักว่าซั่นห่อไปกินน้ำว่าซั่นอาจารย์ขาวว่าเดี๋ยวก็มาดอกว่าซั่นเนี่ยทีมงานเฮาก็มาแล้วอาจารย์มงอาจารย์แม็กอาจารย์แม็กเนี่ยหนักแห้งว่านี่บุญ
อ้าวไม่น่าไม่ออก
นี่ บุญอยู่บ้านครับบวชครับงานบวช
ไม่น่ายัง
อาจารย์แม็กตูดเบิดมือเบิดเว้นครับนี่ครับเพิ่งตื่น
ปากกามาหน่อยยังน้ำมึงเต๋า
เมา
ฮะ ปากกามาหน่อยยังน้ำมึง
เพิ่งฟื้นครับมากินเหล้าหลาย
หมอนี่ไม่นอนเลยครับ
เมาเองเนาะ
หนักเสือเว้ย
นะครับ เอาไปอมไปครับ
กูละคน
ขางหนึ่งแม่งนอนขางหนึ่ง
เอาไปไว้เส้นขึ้น
อันแล้วไปพี่ไงพร้อมกัน ว่ามันก็จะเสีย หาชีวิตขาก็สิพูด
ถ้านี่ขนของเดียวเว้ยเดี๋ยวขนของให้แม่นมจนเดียวเว้ย ครับนี่ล่ะเป็นเดียว
ครับตอนครับนะครับสนไฟไปเก็บไปห้าไฟห้า เติมขนมาเรื่อยๆห้าส่วนไหนมันเกินเนาะครับเนาะมันก็เสียบริหกบ้านเพื่อนเนาะ ก็ได้เกินเก่ากลับมา สองขาลงเฮา สองขายาวลง
เอามาไหนครับมาไหนเอาขึ้นเบิดบ่
บันไดเอาขึ้นท้ายรถเครื่องเสียง
หนักไม่เกินแล้วเหรอ
บอกมา
หนักเกินไม่กล้าไป
อ๋อบันไดครับไปซื้อบันไดมาท่านมีครับ ต้องกลับไปเอาเครื่องเสียงอีกขั้นน่ะ เอาไปก่อนผลเด้อผลได้แล้วกลับมามือว่างๆจังสิซ่อม
พอจอยเราเสียว
เอากันซ่อมให้เขามันก็ได้เบิดเลยมันใส่เลยมันด่วนได้ซื้อเฮ็ดดีซะได้เนี่ย
พอจอยเราเสียว
ค่อยเคลียร์กันนะ กำนัน ก็ดีลามาเทได้ยังนี่
ใจเย็นใจเย็น เสือบ้าผู้ไทยเป็นเว้ยนั่น
โอ้ จากข้างนอกขับรถเป็นนอกบ้านเนี่ย นะครับนี่ก็ ท่ามกลาง อยู่ที่โกดังไซน์ซาวครับนี่ครับรอบๆโกดังไซน์ซาวเฮา นะครับ
แต่ถ้าว่าตูดเขาอีกว่า
นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับเขาบ้านนะครับพัก2 มื้อว่าซั่น พักเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ครับว่างงานเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นก็สิมีงานนี่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่สารคามนะครับโอ้ย เดือนนี้เพิ่นเต็มเดือนเลยครับเด้อว่างแค่2 มื้อนี่ล่ะทีมงานเฮาก็ได้มาพัก อาจารย์ พออาจารย์ ข้างนอกก็ได้กลับมาพักครับแต่ว่าพวกทีมเวทีพวกเครื่องเสียงไหมเพิ่นครับไปนอนอยู่บ้านบอดโจ
ไอ้แม็ก
สารคามครับ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นครับ
มาเอาหนาแม็ก
ทีมงานแล้วก็ขนครับขนเอาขายาววิเชียงไปพี่ได้ครับอาจารย์แม่กาวิเชียงมาหันใกล้ๆกันพุ่นครับ
แม็กแม็ก
เดี๋ยวไปหันเด้อเดี๋ยวไปหันเด้อครับเด้อ ค่อยๆ เดี๋ยวผมก็สิซอยครับแต่ว่าขอเวลา10 นาทีครับ
ครับครับเอาเลย
ขอไปถ่ายเวลาถ่ายคลิปจัก10 นาทีครับก็สิไปซอย
แม็ก
ทีมงานครับ เจ้าทีมงานเฮา ฝ่าสู้ผู้ทุกคนเฮา คิดฮอดบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ดาว อยากกลับไปกินข้าวกินน้ำญี่ปุ่นกินข้าวกินน้ำญี่ปุ่นคือจังแซ่บแซ่บว่าซั่น อยากแน่กินกับบ่เอิดว่าซั่น เอาเขาข้างในไปข้างในเด้อ ไปข้างในเด้อแม็กเด้อ นั่นละเอาเขาไปไว้ข้างในนั่นน่ะ นั่นละ
ถามหน่อยแม็ก
เสียขาเฮาใส่11ขาก็สิได้กลับมาเอาใส่คือเก่า ฟังขวาง
ไปทางนี้เด้อแม็กเดี๋ยวเปล่า
นี่ครับ เสียงมาแล้วก็ฝ่าขน ตอนนี้ก็6-7 โมงเช้า8 โมงพอดีแล้วก็ อาบน้ำเก็บของครับเดินทาง3 โมงเช้าครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกา ใครเก็บผ้าบ่ทันก็บ่ได้ไปนะครับเด้อคือรถออก 3 โมงคือ
หวายคือว่าฉันลูกพี่
บ่จักแล้วแต่แพ้บ่ทันก็คือไปจอดนะครับที่ เพื่อเฮาขนาด3 โมงเลยครับเพิ่นว่าแต่เช้า
โอ้ย3 โมงเย็นแล้ว
ถ้ามาบ่ทันก็งวดหน้าจังไปก็ได้ดอกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ เจ้าทีมงานเฮา ครับ รถแห่ก็ออกงานมาใหม่ๆกลับมา เป็นยังน้อรถ โอ้เครื่องปั่นมีปัญหาวะ คนเจ้าเจ้าแม่งเจ้าเจ้าเจ้า ถึงงานเฮาลุยงานสู่ทุกผู้ทุกคนครับ
โอ้เจ็บสองนี่งานเจ็บสอง
ไปงานเจ็บท้องกันเนาะแต่บ่มีงานบ่ได้เจ็บท้องซะเลยอ้าวนี่ครับโอ้อาจารย์แม่โอ้เบิดเหือบ่แห้งเอาวัดเหมือนเป็นเนาะเพิ่นเนาะโอ้ย ถือแก้วละถือแก้วไปวัดนี่ถือแก้วบ่ว่างเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อ้าวว่านี่อ๋อคุยกับเพิ่นนี่รั่วแล้วรั่วแล้ว
ก็ว่าเลย
กำนันเฮา
อย่าไปว่าเดี๋ยว
อย่าไปทับบันไดเด้อบันไดจะขนอยู่ครับ เด็ก สั่นน่ะเด็ก ต้องแฟนน่ะ
แม็กเนาะ ไหนเนาะใจมันมาก
แขนมักเนาะ ฮะ
แม็กว่าใจมัน
เจ็บท้องเหรอ เจ็บท้องกับเข้าห้องน้ำ
แต่แม็กว่าใจมันมาก
อาจารย์ขาไปคุยกับจีมาหรือบ่ บ่ เพิ่นบ่จัก อ้าว ครับขนเฮาอาจารย์แม็กฟ้าวใกล้ละและอีกจักนาทีแล้วเด้อครับ
แม็กก็ยาวสูงแม็ก
ขออนุญาตบัตรคำ สุขุสุคน
เต้า ไม่วะ
ขอ ถ่ายจังนิดจักหน่อย ครับ อัปเดตว่าเฮาอยู่ไสตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์ครับกำลังขนของ เตรียมกลับบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ ครับ เพื่อจะไปทำ เครื่องเสียงตั้งเครื่องเสียงให้เพิ่นได้ซ้อมครับมื้อนี้เพิ่นจะเป็นซ้อมครับช่วงค่ำๆพุ่นนะครับน้องครับนาฬิตาไหลครั้งที่48เนาะครับเนาะครับพบกันวันที่7เนาะครับเนาะซ้อม2มื้อวันที่5ที่6ครับ ที่7ก็ทำการแสดงครับสง คือสิฝนสิบ่ตกคือเก่าเนาะครับเนาะโอ้คันฝนตกมาลำบากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ